สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแต้มพารวย ก็ได้ไปติดตามตัวเลขของน้องเปิ้ลครับ น้องเปิ้ลฝันแม่นครับ ถูกมาแล้วหลายงวดซ้อนเนาะครับเนาะสำหรับน้องเปิ้ลครับสองตัวก็เคยเข้ามาแล้วสามตัวก็เคยเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะมางวดนี้น้องเปิ้ลฝันดีอีกแล้วครับ ผีสามีเก่าครับสิมาเอาลูกสาวไปอยู่นำครับ ลูกสาวก็อายุยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ น้องเปิ้นว่าสิเอาลูกไปอยู่นำจั่งใดว่าซั่นลูกก็ยังน้อยๆหนึ่งว่าซั่นเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเลข หรือว่าความฝันของน้องเปิ้นเนาะสิเป็นตัวใดครับ ไปติดตามรับชมรับฟัง พร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ น้องเปิ้นนั่งท่าอยู่พุ่นแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังจากปากน้องเปิ้น พร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะ ไปครับ
สวัสดีครับน้องเปิ้ลครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ่าว
ครับ
น้องเปิ้ลสวัสดีค่
บ่าวแอมเลาะทุ่งแล้วก็
สวัสดีครับน้องเปิ้ลสวัสดีครับ
ะ
สามีสามดาวแล้วก็บ่าวบ่าวแต้มเลาะเอ้ยบ่าวแต้มพารวยนะคะ
ครับครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เอฟ
ตาม
ซี ทางบ้านนะคะ
ครับผมตามต่อน้องเปิ้ลครับ
ค่ะ
เด็ดดีบ่ครับน้องเปิ้ล
อันฝันเห็นแฟนเก่าเพิ่นเสียแล้วนะคะไอ้บ่าวแต้ม
ครับ
เพิ่น เพิ่นไอ้พาไปไอ้เพิ่นให้ไปบ้านเพิ่นนะคะเพิ่นเพราะว่านี่ไอ้ออกพรรษานี่เฮ็ดบุญหาเพิ่นนะคะ
ฝันเห็นแฟนเก่าที่เสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว
ค่ะคนอุทุมพรพิสัยค่ะ
คนอุทุมพร
ค่ะ
อุทุมพร
ครับผม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เสียไปได้ ประมาณปีหนึ่งเลยเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะปีหนึ่งเสียเดือนกรกฎาปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็สิเอาลูกไปอยู่นำช่วงลูกไข้นอนอยู่โรงบาลน่ะค่ะ
ครับ
หนูว่าบ่ได้ดอกเลยว่าจั่งซี้คันสิให้ลูกส่วงลูกเซาหนูเลยว่าจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าให้โชคเราติล่ะให้ลูกส่วงลูกเซาลูกออกจากโรงบาล บาดพอดีเพิ่นก็ ไอ้เอาเงินให้นะคะบ่าวแอมไอ้สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ
ครับ
สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
สามีเอาเงินให้
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าไอ้ เพิ่นก็ชี้บ้านเลขที่เพิ่นอยู่อุทุมพรนะคะบ่าวแอมพอดีหนูแนมไปเห็นป้ายพอดีค่ะ
ครับ
ไอ้สองสามห้าค่ะ
สองสามห้าบ้านเลขที่นั่นนะ
ค่ะบ้านเลขที่ของไอ้แฟนเก่าน่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วน่ะค่ะ
ครับ
อายุเพิ่นก็เป็นน้องหนูอยู่สองปีก็ประมาณสามสิบสามย่างสามสิบสี่น่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาเงินให้เพิ่นว่าก็สิบ่เอาลูกไปนำดอกเพิ่นว่า
อืม
เอาไว้นี่ล่ะเลยว่า
ครับ
ค่ะลูกยังน้อยอยู่นะคะ
ลูกยังน้อยอยู่สิมาไปอยู่นำจั่งใดน้อครับ
ค่ะลูกยังน้อยอยู่แต่มีลูกผู้เดียวค่ะ
<laughs> เออครับ เพิ่นมาให้โชคติเนาะครับน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะมาให้โชค
ครับเพิ่นยื่นเงินให้เลย
เพิ่นยื่นเงินให้สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะกับไอ้กับเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็พา ญาติพี่น้องเพิ่นล่ะค่ะพาขี่รถไปบ้านเพิ่นเพิ่นก็ชี้ใส่ไอ้
ครับ
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะค่ะพอดีแนมเห็นป้ายพอดีเป็น สองสามห้าน่ะค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่เรือนเพิ่นน่ะ
อืม สองสามห้า
ค่ะ
ในส่วนตัวของ อั่น แฟนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่น เพิ่น เพิ่นได้บอกเลขบอกหยังบ่ นอกจากเล ยื่นเงินให้แล้ว
อยู่ยังน่ะเพิ่นบ่ได้บอกเลขค่ะ เพิ่นบอกแต่ว่า ไอ้ พ.ศ. เกิดกับอายุเพิ่นน่ะค่ะ
โอ้ พ.ศ. เกิดกับอายุเนาะ
ค่ะ
ครับผม อายุเท่าไรก่อนนะครับ
อายุเพิ่นก็น่าจะ สามสิบสาม เพิ่นก็เกิดประมาณ สาม สาม พ.ศ. สามสิบสี่
เอาครับ
ค่ะ
อ้าว บ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
คันถ้าบ่มั่นใจก็บ่เป็นหยังเนาะเอาตัวที่เพิ่นยื่นเงินให้นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นน่าจะมาบอกเลขแล้ว
ก็ชี้ใส่บ้านเลขที่
ค่ะ
อั่น
เขาสิใส่บ้านเลขที่
ผีสามีที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นชี้ใส่เลยบ่
ชี้ใส่บ้านเลขที่เพิ่นเลยค่ะ ไป ลง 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 ไอ้ จากรถไอ้ เพิ่นพาย่างเข้าเรือนเพิ่นก็ชี้ใส่ไอ้ ไอ้บ้านเลขที่มันมีป้ายอยู่น่ะค่ะ
ครับอืม
มันก็เลยเห็นสองสามห้า
ครับ
สองสามห้า
ค่ะ
ครับ อ้าว ลองเบิ่งเด้อครับ เป็นเลขสามตัว
อ่า เพิ่น ปู่ก็โทรมาล่ะค่ะ บอกว่าสิเฮ็ดบุญหาเพิ่นออกพรรษาเพิ่นให้หนูลงไปนำน่ะค่ะ
อืม
ให้หนูไปนำเพราะว่าเพิ่นสิ เพิ่นเฮ็ดประกันสังคมไว้น่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นมอบไอ้ผลประโยชน์ให้หนูกับลูกจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ้
ปู่
ค่ะ ก็ต้องไปเคลียร์กันก่อนน่ะค่ะ
ครับ ก็ต้องไปเคลียร์แล้วก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นเนาะ
ค่ะเคลียร์เฮ็ดบุญให้เพิ่น
ครับผมโอ้ดีหลาย ดีหลาย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นโทรมาเนาะปู่นี่เนาะ
ค่ะ ปู่เพิ่นโทรมาค่ะ
โอ้ ตัวนี้
ปู่นี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เพิ่นโทรมา
ครับ
มันมัน
ปู่นี่ก็พ่อผัวเนาะ
ค่ะ พ่อผัวเพิ่นพอดีเพิ่นแบบว่ามัน
ครับ
ประกันสังคมนั่น หนูบ่เคยรู้มาก่อนว่าเพิ่นมอบให้หนูกับลูกน่ะค่ะ
อืม
กำลังมารู้โรงงานส่งมาน่ะค่ะ
โอ้ ทางโรงงานส่งมา
ค่ะ
ครับ โอ้ ดีหลาย ดีหลายครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่ามอบให้หนูกับบุตรโดยชอบธรรมน่ะค่ะ
อืม ครับ ๆ ๆ
ค่ะ
จั่งใดอีกบาดนี้ครับ
เพิ่นก็ให้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่าวแอม
โอ้ เอ้า ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ ไผสิถามหยังอีกบ่าวแต้มพารวย ทองมีสามดาว ถามหยังบ่ครับ
บ่มีหยัง บ่มีหยังสิถามแล้วครับ
อ่ะ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณครับน้องเปิ้ลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับน้องเปิ้ลขอบคุณครับครับตัวเลขของน้องเปิ้ลครับงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผีสามีมาบอกครับ ฝันว่าสิมาเอาลูกไปอยู่นำลูกก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลครับพอดีมื้อนั้นลูกก็ออกจากโรงพยาบาลพอดี ยื่นเงินให้สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับ แล้วก็พาขี่รถกลับเมือบ้าน สี่ใส่บ้านเลขที่ครับ สองสามห้า ครับ สองสามห้า มักกะจัดบ่มักกะลองเบิ่งเนาะครับเนาะขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้องเปิ้ลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ